สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารเก้าราชมงคลนั่นเองค่ะในที่นี้นะคะ RMUT กับดิฉันดาริสาตระกูลเงกพบกันในช่วงเวลานี้โดยประมาณเช่นเคยนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับวันนี้ที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรเพื่อนำเสนอผู้ฟังนะคะทั้งสามช่วงรายการของเราค่ะเริ่มต้นกับช่วงแรกกับเปิดบ้านราชมงคลนั่นเองค่ะ เปิดบ้านราชมงคลวันนี้นะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นประธานเปิดหลักสูตรการพัฒนาทักษะบุคลากรขั้นสูงทางวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางค่ะหมอนคอนกรีตในงานวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางนั่นเองค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเป็นประธานเปิดการอบรมในหลักสูตรการพัฒนาทักษะบุคลากรขั้นสูงทางวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางเรื่องหมอนคอนกรีตในงานวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางค่ะมาตรฐานการออกแบบการทดสอบและการผลิตและระบบคุณภาพสวิจัยสำหรับเนื้อหาการอบรมผ่านการถ่ายทอดความรู้นะคะโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบขนส่งทางรางเป็นอย่างมากอาทิการลงทุนโครงสร้างด้านระบบทางรางของประเทศไทยการออกแบบหมอนคอนกรีตการวิเคราะห์ปัญหาวิศวกรรมงานทางด้วยโปรแกรม Finite Element เทคโนโลยีการผลิตหมอนคอนกรีตเจาะลึกมาตรฐานการทดสอบหมอนคอนกรีตเครื่องมืออุปกรณ์ขั้นต้นและข้อระมัดระวังในการทดสอบหมอนคอนกรีตตามมาตรฐานสากลระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ค่ะสำหรับห้องปฏิบัติการนะคะแนวทางการจัดทำระบบคุณภาพสำหรับห้องปฏิบัติการทดสอบหมอนคอนกรีตสาธิตการทดสอบหมอนคอนกรีตและชิ้นส่วนงานทางห้องปฏิบัติการการฝึกปฏิบัติทดสอบหมอนคอนกรีตค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังผู้เข้ารับการอบรมยังได้เยี่ยมชมเทคโนโลยีการผลิตการติดตั้งหมอนคอนกรีตและงานทางโครงการรถไปรางคู่สถานีชุมทางบ้านหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีพร้อมรับมอบประกาศนียบัตรผ่านการอบรมในหลักสูตรด้วยค่ะปิดท้ายกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะจัดการประชุมวิชาการนานาชาตินวัตกรรมเก้าราชมงคลยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสร้างสังคมคุณภาพแบบยั่งยืนค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะเจ้าภาพการจัดงานเผยว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีกแปดแห่งได้จัดการประชุมวิชาการระดับชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่สิบสองและการประชุมวิชาการระดับนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่สิบเอ็ดพร้อมด้วยการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมราชมงคลครั้งที่สี่ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมก้าวราชมงคลยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสร้างสังคมคุณภาพอย่างยั่งยืนค่ะระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมรอยัลคลิฟแกรนด์โฮเทลเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยได้รับเกียรตินะคะจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการและปาฐกถาพิเศษค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยปทุมนากุลได้บอกเพิ่มเติมนะคะว่าการประชุมวิชาการและการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมราชมงคลในครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นเวทีการประชุมวิชาการที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันค่ะ ทำให้มองเห็นถึงความก้าวหน้าและความเข้มแข็งของเครือข่ายบัณฑิตศึกษามทรทั้งเก้าแห่งที่มีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษามาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบเจ็ด ปีค่ะโดยเฉพาะการจัดเวทีวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานโดยมีการจัดการประชุมวิชาการและการนำเสนอผลงานวิจัยทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องมาจนถึงครั้งนี้โดยมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นเจ้าภาพจัดงานภายใต้มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ และเชื่อมั่นนะคะว่าการประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติครั้งนี้จะเป็นเวทีที่เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์วิศวกรรมศาสตร์และการศึกษาแบบสหวิทยาการตลอดจนเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายทางวิชาการให้เกิดความเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้การประชุมวิชาการจะประกอบไปด้วยการบรรยายพิเศษการนำเสนอในภาคบรรยายและการนำเสนอในภาคโปสเตอร์การประกวดการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมการจัดนิทรรศการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแต่ละแห่ง และหน่วยงานภาคี เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย นวัตกรรม งานสร้างสรรค์ของคณาจารย์ นักวิชาการ นักศึกษาและบุคคลทั่วไปค่ะ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างฐานความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ รวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของสังคม และเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที คอน ดอท โอ อาร์ จี หรือสอบถามนะคะได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ หก แปด หนึ่ง ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามรอบรู้เก้าราชมงคลกันค่ะ
ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to explore new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ อาร์ ที เอช ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
เข้าสู่ช่วงนี้นะคะกับรอบรู้เก้าราชมงคลวันนี้ ไปกันที่สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก บันทึกข้อตกลงความเข้าใจทางวิชาการกับบริษัทพรีเมียมแอร์ไลน์จำกัดค่ะ
วันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยอาจารย์ดอกเตอร์คุณานันท์สุขภาคเจริญ ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ รักษาราชการแทนรองอธิการบดี พร้อมด้วยอาจารย์บุญยวัฒน์ อักษรกิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิจัย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจทางวิชาการ กับคุณทศพล วงศ์กิติกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพรีเมียมแอร์ไลน์จำกัด พร้อมด้วยคุณลักษณีรายา คณานุรักษ์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายประสานงานภาครัฐและเอกชน กัปตันสิทธิชัยสุขใส ผู้อำนวยการสถาบันการบินพรีเมียมแอร์ไลน์จำกัด และกัปตันอิทธิกรสิริรักษ์ หัวหน้าครูภาคพื้นและภาคอากาศ จัดขึ้นณห้องปฏิบัติการชั้นสูง ด้านบริหารจัดการการบินและบริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่บางพระจังหวัดชลบุรี โดยบันทึกข้อตกลงความเข้าใจทางวิชาการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการบินและอวกาศ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก กับเครือข่ายภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ให้เกิดความเข้มแข็งทางวิชาการ และมีความเป็นไปได้ในทิศทางที่สอดคล้อง เชื่อมโยง กับนโยบายการจัดการศึกษาระดับชาติต่อไป สยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รายงาน
ด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังจับมือกับ Curtin University ประสานความร่วมมือด้านหลักสูตรการศึกษาและงานวิจัยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์โกสินทร์พัฒนมณี รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐทองหนูนุ้ย คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ให้การต้อนรับพร้อมรับฟังการชี้แจง รายละเอียดความร่วมมือระหว่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และ Curtin University ออสเตรเลีย ในเรื่องการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนากำลังคน และงานวิจัยร่วมกัน โดยมี Professor Ravi Fotedar Aquaculture School of Molecular and Reef Sciences ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน Sustainable Aquaculture จาก Curtin University พร้อมด้วยดรเชียนช่วงกัลยาณมิตร อาจารย์ Professor Curtin University ณ ห้องประชุมคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง โดยมีเป้าหมายให้เกิดการพัฒนาหลักสูตรร่วมกันของสองมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรี Joint Degree Double Degree อย่างน้อยหนึ่งหลักสูตร ซึ่ง Curtin University มีความโดดเด่นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม การพัฒนางานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ รวมทั้งความสามารถในการพัฒนากำลังคนในสายวิชาชีพต่างๆ เป็นที่ยอมรับในระดับโลก โดยจะนำร่องการพัฒนาร่วมกันจาก สาม สาขาวิชาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง ได้แก่ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล สาขาวิชาการจัดการประมงและธุรกิจสัตว์น้ำ และสาขาวิชาอุตสาหกรรมอาหาร บูรณาการกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนั้นมีเป้าหมายในการร่วมจัดคอร์สเรียนระยะสั้น Short Course หรือการจัดหลักสูตรประเภทประกาศนียบัตร Non Degree รวมทั้งโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาในระดับปริญญาตรีของมทรศรีวิชัยกับ Curtin University ออสเตรเลีย ในส่วนของรายวิชาสหกิจศึกษาฝึกงานในต่างประเทศ หรือภายใต้โครงการอื่น ที่สนับสนุนให้นักศึกษาทั้งสองมหาวิทยาลัย ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในต่างประเทศเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาชีพ และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างนักศึกษา และแนวทางความร่วมมือในการพัฒนาคุณวุฒิระดับปริญญาเอกของบุคลากรสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยต่อไป ธนากรสิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน
ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ยิ้มรับความสำเร็จจากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้นค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนำโดย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บัณฑิต กฤตาคม รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยพัฒนานวัตกรรมและบริการวิชาการและดร.อนิวัฒน์หาสุขผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพร้อมด้วยผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่และคณะทำงานโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยได้ต้อนรับและประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการร่วมกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนำโดยนางสาวสุจิตราวณิธนชากรนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยคณะและสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำโดยนายชัยวัฒน์อนันต์กาญจนกุลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยคณะเพื่อตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานนอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมณตำบลหมื่นวัยตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้ผลสัมฤทธิ์ของโครงการที่ดำเนินการโดยมทรอีสานในภาพรวมนั้นเป็นที่น่าพอใจเกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประชาชนในแต่ละตำบลได้เป็นอย่างดีมากซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมยังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนับว่าเป็นผลงานหนึ่งในความสำเร็จจากการบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยในช่วงระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับมทรอีสานได้ดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นโครงการตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าสิบ ตำบล โดยดำเนินการในพื้นที่ เก้า จังหวัด คือจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสกลนคร จังหวัดบึงกาฬ และจังหวัดนครพนม วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน
ไปกันที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานการยกระดับนวัตกรรมการตลาดและความสามารถในการแข่งขันของกลุ่มวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ
นักศึกษาหลักสูตรการท่องเที่ยวและการบริการ ทีมอินโนมาร์ท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้ารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จากการจัดประกวดโครงงานสำหรับนิสิตนักศึกษา ในหัวข้อ การยกระดับนวัตกรรมการตลาด และความสามารถในการแข่งขันของกลุ่มวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี ด้านผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปประเภทอาหารด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล หรือ ไอ มาเทค สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นางสาวเพียงแขหยันมะ นางสาววรรณิกาสลอมทุน และนายสรยุทธสมานมิตร นักศึกษาหลักสูตรการท่องเที่ยวและการบริการ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ ทีมอินโนมาร์ท มทรล้านนา คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง พร้อมรับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท จากการแข่งขันโครงงานวิจัย เรื่องการส่งเสริมมูลค่าเพิ่มทางการตลาด ผลิตภัณฑ์น้ำพริกพื้นเมืองแปรรูปด้วยนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะ โดยมีอาจารย์อิฐวัจนสุนทร อาจารย์ประจำหลักสูตรการท่องเที่ยวและการบริการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา การจัดประกวดในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการนำเทคโนโลยีทางการตลาดมาใช้กับสินค้าเกษตรแปรรูปประเภทอาหาร เพื่อพัฒนานิสิตนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี เกษตรแปรรูปประเภทอาหารด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในจังหวัดชลบุรี ธริตีธนารัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ปิดท้ายกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดอบรมภาษาอังกฤษเชิงสร้างสรรค์เรียนภาษาอังกฤษให้สนุกค่ะ
สถาบันภาษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอเชิญชวนผู้สนใจ สมัครเข้าร่วมโครงการอบรมภาษาอังกฤษเชิงสร้างสรรค์ เรียนภาษาอังกฤษให้สนุก ปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ ผ่านระบบ Google Meet ในวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ในหัวข้อ นำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ และเกิด Impact ด้วยภาษาอังกฤษ และไฮกุชั่วคราว ภาคภาษาอังกฤษ รู้วิทย์รู้โลก ผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชำระค่าลงทะเบียน สามร้อยห้าสิบ บาท ที่บัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร การให้บริการสังคม ธนาคารกรุงเทพ สาขามทรพระนครศูนย์เทเวศ เลขที่ แปดแปดศูนย์ ขีด เจ็ดสองหก สองแปดห้า ขีดห้า สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สถาบันภาษามทรพระนคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองหกหกห้า สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด ต่อ หกศูนย์ห้าหก และ แปดสองสามสาม หรือที่ ไลน์ แอด แอล ไอ แอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามข่าวสารงานวิจัยกันค่ะ เปิดมิติใหม่แห่งโลกการศึกษากับนักปฏิบัติมืออาชีพในทุกศาสตร์ทุกสาขาวิชา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครนักศึกษาคลิกสมัครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอบถามโทร ศูน สอง ห้าสี่เก้า สามหกหนึ่งสาม ถึง ห้า มาสร้างความเป็นมืออาชีพด้วยกันนะคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับข่าวสารงานวิจัยค่ะวันนี้ขอนำเสนอข่าวสารจากนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชพัฒนาออกแบบตู้อบแห้งระบบไฮบริดช่วยถนอมอาหารในชุมชนค่ะ นางสาวกมลพันธ์มีเดชและนางสาวออนอุมาอุ้ยจรัส นักศึกษาหลักสูตรวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าชั้นปีที่สี่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยพื้นที่ขนอมได้ออกแบบและสร้างระบบกระจายความร้อนในตู้อบระบบไฮบริดซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาคมลักษณะสกุลและอาจารย์อภิรันจันทองอาจารย์สาขาวิศวกรรมหลักสูตรวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นที่ปรึกษาค่ะนางสาวกมลพันธ์นักศึกษาผู้ที่คิดค้นตู้อบระบบไฮบริดเปิดเผยนะคะว่าจากการศึกษาพบว่าปัจจุบันการถนอมอาหารจากผลผลิตทางการเกษตรเช่นพืชผักผลไม้หรือสมุนไพรมีหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการอบแห้งด้วยลมร้อนการใช้ตู้อบแห้งที่ใช้พลังงานไฟฟ้าและการทำให้แห้งโดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ วิธีที่นิยมใช้คือการลดความชื้นด้วยวิธีการตากแห้งโดยใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ค่ะวิธีนี้แม้ว่าจะเป็นวิธีแบบดั้งเดิมแต่เป็นวิธีที่มีความสะดวกและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะยังพบว่าวิธีดังกล่าวมีปัญหาเกี่ยวกับความสะอาดที่มาจากฝุ่นละอองสัตว์และแมลงต่างๆที่หากได้กลิ่นก็จะตามมาตอมหรือกัดกินสิ่งเหล่านี้เป็นพาหะนำเชื้อโรคมีจุลินทรีย์และแมลงวันอาจจะวางไข่ทำให้เกิดหนอนขึ้นได้ค่ะ ปัจจุบันระบบการอบแห้งโดยทั่วไปมีสามระบบก็คือการอบแห้งระบบ Passive การอบแห้งระบบ Active และการอบแห้งระบบ Hybrid ค่ะโดยพบนะคะว่าเครื่องอบแห้งระบบ Hybrid ยังมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนในตู้อบไม่สม่ำเสมอเนื่องจากการกระจายลมร้อนไม่เหมาะสมค่ะส่งผลให้คุณภาพของผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพแตกต่างกันโดยเหตุนี้นะคะจึงคิดออกแบบและสร้างระบบกระจายความร้อนในตู้อบขึ้นเพื่อให้ความร้อนนั้นสม่ำเสมอและผลผลิตในตู้อบแห้งทั่วถึงคงสารอาหารเดิมให้มีคุณภาพและปริมาณสูงขึ้นโดยตัวเครื่องมือมีวิธีทำให้แห้งสองระบบด้วยกันก็คือใช้แสงอาทิตย์ร่วมกับพลังงานไฟฟ้าปกติค่ะและใช้แสงอาทิตย์ร่วมกับพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์โดยสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งสองระบบทางด้านนางสาวออนอุมาอีกหนึ่งนักศึกษาผู้คิดค้นตู้อบระบบไฮบริดบอกเพิ่มเติมนะคะว่าการออกแบบและสร้างระบบกระจายความร้อนในตู้อบระบบไฮบริดนี้สำหรับตู้เนี่ยมีโครงสร้างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือ ส่วนตัวเครื่องประกอบด้วยฮีเตอร์และครีบขนาด ห้าร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นตัวทำความร้อน ใช้พัดลมแบบกรงกระรอกนะคะ เป็นตัวนำพาความร้อน และใช้เซอร์โวมอเตอร์ เป็นตัวควบคุมแอร์กริล เพื่อควบคุมระบบกระจายความร้อน ให้อุณหภูมิทั่วถึงภายในห้องอบ และมีเทอร์โมคัปเปิล เป็นตัววัดอุณหภูมิภายในห้องอบ และส่วนระบบควบคุมใช้ Arduino เป็นส่วนประมวลผล การทดสอบหาประสิทธิภาพด้วยวิธีการตากและการอบผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เปรียบเทียบกับวิธีการตากแบบดั้งเดิม โดยมีผลทดสอบพบว่าระบบสามารถเข้าสู่อุณหภูมิที่ต้องการคือ อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส และ แปดสิบ องศาเซลเซียส จากอุณหภูมิห้องค่ะ สำหรับการทดสอบการตากและการอบผลผลิตทางการเกษตร จากผลการทดสอบการทำงานของเครื่องต้นแบบ ระบบกระจายความร้อนในตู้อบระบบไฮบริดและเปรียบเทียบค่าความชื้น จากวิธีมาตรฐาน พบว่าสามารถลดความชื้นของผลผลิตทางการเกษตรให้แห้ง เท่ากับการตากแดดแบบดั้งเดิม ได้ในเวลา สองชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ ซึ่งประหยัดเวลากว่าการตากแดดแบบดั้งเดิมที่ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ซึ่งเครื่องนี้เหมาะกับการใช้งานสำหรับนักวิจัยและพัฒนา รวมถึงอุตสาหกรรมระดับชุมชนในพื้นที่อำเภอขนอม ในอนาคตสามารถพัฒนาเครื่องให้ใหญ่เพื่อรองรับการใช้งานที่มากขึ้นค่ะ รวมทั้งการควบคุมผ่านระบบดิจิทัล เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมเป็นลำดับถัดไป ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาคมลักษณะสกุล อาจารย์ที่ปรึกษาได้บอกเพิ่มเติมนะคะว่า ผลงานนวัตกรรมของนักศึกษาการออกแบบและสร้างระบบกระจายความร้อนในตู้อบระบบไฮบริดนั้น เป็นต้นทุนองค์ความรู้ที่เกิดจากความตั้งใจของนักศึกษาทั้งสองคน ที่มุ่งและอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน ทั้งผลิตผลทางการเกษตรและด้านประมง ซึ่งเป็นวิถีชาวบ้านในพื้นที่ขนอม โดยคาดว่าจะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์ได้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะยังเป็นการบ่มเพาะความรู้ก่อนออกไปทำงานจริง ในสถานประกอบการทางด้านวิศวกรไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะทั้งหมดนี้คือการสรุปประเด็นข่าวสารในรอบรั้วเก้าราชมงคลของเรานั่นเองค่ะ ติดตามเรื่องราวข่าวสารรอบรั้วเก้าราชมงคลแบบนี้กันได้ใหม่นะคะ ในที่นี่ RMUT กับดิฉันดาริสาตระกูลเง็กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี